โอเคสบายดีทุกคนเนาะที like and and like this, so right way, ่ว mm ่าคลิปนี้กะจะมาตอบหลายๆคอมเมนต์ที่ว่าเมนก็เข้ามาสลับเครื่องออดัสเนาะทุกคนเนาะกะที่ว่าหลายคอมเมนต์แห้งอะไรกะหลายเดือนแต่ว่าโบมีโอกาสได้มาตอบและกะอ่าบบได้มาเฮ็ดคลิปกลับเนาะเดี๋ยวก็เนาะสลับอ่าเครื่องออดัสเพราะว่ามาได้นี่ออดัสก็ได้เนิบและกะปรับใหม่เนาะเนาะเนาะสลับออดัสก็ได้เนิบดาเมจลงอ่าสาเหตุที่เนิบก็คือมันโกงเกินไปแหละเพราะว่าแต่ก่อนกะทุบมัดเดียวมัดเดียวเนาะทุกคนเนาะ ถือว่าทางเกมก็ได้เนิบลงเดี๋ยวเครื่องสำหรับเครื่องออดัต2,003ตอนนี้นะทุกคน,นนะเดียวจะมาอ่อนทุกคนบังจะมีอยูซองเครื่องก็คือเครื่องสําหรับโจมตีมัดเดียวคือเกา่าและกาสำหรับเครื่องอแท่งนะทุกคนเนาะแต่ว่าเน้นสำหรับซองเครื่องนี้แมนเครื่องทีว่าใส่ใแรงนะทักคนเนาะตามแต่คนจะเอาไปนําใส่ทุกคน โอเคแล้วนะทุกคนเนาะเดียวมาเบิร์นกันเลยทุกคนสลับเครื่องทุกคนเดียวอ่าคนอื่นเดียวไปเข่าโหมดฝึกฝนก่อนทุกคนอ่ารายการสําหรับคอมเมนต์หนึ่งทุกคนเดียวจะมาตอบร่วมกันเลยนะทุกคนเนาะสลับคอมเมนต์นั่นเพิ่นก็นได้เมนมาว่าออดัตอายคือเป็นแสงแล้วก็เป็นยังข้างนอนคือบูมนนินแสงแสงนะประมาณนี้นะทุกคนอ่าก็คือเขาไปตังค่าเลยทุกคนเลยเขามาที่ตังค่าแล้วก็คลิกเขาที่พื้นทานนะทุกคนเนาะ อ่าคีกระถิบุญทานตัวนี้ทุกคนมาสังเกตเบงว่าอันนี้ทุกคนอ่าเฮาปั๊บนี่ถ้าว่าเฮาปั๊บเป็นขันต่ำหรือว่าหลาบลื่นนี่นะทุกคนเนาะอ่าตัวนี้มันจะอ่าบ่มีแสงหรือว่าบ่มีอีหยังเดียวไปเบิ่งฮีโร่กันทุกคนสมมุติว่าออดัสเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกัน Not forgiven. a can single crime be สังเกตไปว่ามันจะโมมีไฟนะทุกคนเนาะอ่านี่มันมีสกินสวยๆทุกคนเดี๋ยวไปเบิ้งลรางน้ำเดิมมันนะทุกคนเนาะสกินน้ำเดิมมัน,นะน,นะนนะมันคือมีคือเก่าวะ่ะหรือว่ามันเป็นน้ำไอฟโฟนบริออรเวณใดๆทุกคนอะันนี้ก็บูฮหูคือกันปกติแลว้วแต่ว่าเขาเปิดลาบลื่นนี่มันจำอันนี้นะแต่ว่าเขาเปิดขันตํานี่ จะบุมีไฟนะเดี๋ยวมาเบิ้งความแตกต่างมาเนาะทุกคนเนาะโอเคเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวจะมาอ่าเว้าเรื่องโทรศัพท์เนาะทุกคนเนาะโทรศัพท์บางหน่วยบางเครื่องนี่ความแฮงมันอาจจะบ่พอทุกคนอ่าบางเครื่องมันจะมีแต่สูงธรรมดาเนาะทุกคนสูงซัมนี่ทุกคนเออซัมนี่สูงซัมนี่นี่แหละแต่ว่าบางหน่วยมันจะอ่าความแฮงมันจะพอทุกคนเนาะเออมันจะ อ่าปั๊บสูงสุดใด้่ทุกคนอ่ะรายการปั๊บตัวนี้สูงเลยทุกคนแต่มันจะอ่าเฮ็ดให้ภาพจอ,อเฮาชัดเจนขึ้นเนาะเขาเนาะสหรับในการลินอยู่ในแมปอยู่ในเฟร,รมเฮานี่อ่ะรายกาจะมาแนะนําเกี่ยวกับการปั๊บสูงแบบนี้ขอเสียของมาันก็คือ1นี่มันจะอ่าลินแลกเนาะทุกคนท้าว่าโทรศัพท์ที่ว่าความแฮงมันจะบ่พอนะอ่าแล้วกอ2มันจะเฮ็ดให้ฮ้อนไหวทุกคนฮ้อนไว้แล้วกา มันจะแหลกกันนะก็คือหูกันนะทุกคนเนาะแต่ว่าความแห้งมันบพพอไปนานทุกคนกะเฮามาปรับแบบสูงธรรมาได้เนี่กนยก็ได้หรือว่าเฮาปรับป,บปานก้างนี่ก็ดีคือกันนะทุกคนสลับาการปรับแบบเฟร,รมหรือว่าแบบอันนี้นะการตั้งค่าแบบอันนี้เข้านี่เอฟเฟกต์ยังต่างๆนี่โอเคทุกคนแต่ว่าตทรสัพเฮามาันกะความแห้งมันเพียงพอนะปรับสูงสุดเลยทุกคนเดี๋ยวไปบังสกินออดาร์ตองกันทุกคนว่ามันแตกต่างกันได้ไ สังเกตบางตะกี้นะทุกคนเนาะบางว่าทุกคนก็จะเห็นไปแล้วทุกคนตอนที่วา่าเฮาเปิดลาบลื่นหรือว่าพื้นฐานอันเก่าไปเดี๋ยวคนเอาแบบอ่าคันตั้มนะข้อไม้โอเคเดี๋ยวมาเบิ่งกัน No one jeopardizes Los Avocados. Not on my watch. อ่าสังเกตได้ว่ามันจะแตกต่างเลยก็ความสัตว์ของมนันนี่มันก็ต่างทุกคนนี่อ่ามันจะมีไฟนะหมวกน้ำยังนะทุกคนนะมันแตกต่างกันลายทุกคน,นโอเคทุกคนพูดเป็นการสักษาเสียเวลเนะทุกคนนอนเดียวเขาไปเบิรงเครื่องที่เทาจ้าอ่ามาใหา้ทุกคนดเดบิรงกันเลยทุกคนสลหรับเครื่องนะทุกคนเนาะ อาว่าเราจะออกแบบได้ทุกคนสำหรับเครื่องลงแรงแต่ว่าเครื่องนี้เขาจะมาออกเป็นสองประเภทนะทุกคน,น,นประเภทที่หนึ่งคก็ออกเป็นแบบอ่าโจมตีนักสูน้นี่นะแบบว่าเขาจะถูกมัดเดี่ยวคือหลายๆคนที่ว่าเหีียงห้องกันเขามาหล้กการเขาจะออกอันที่สองก็คือจะออกเป็นเนนซ้ายแทงนะทจกาคน้แต่ว่ามันแห้งอยู่แลแ้วทุกคนและกการที่สําคัญก็คือแจ็คของเขานี่แหละเอ้ยเบนหนึ่งส่วนมาอยู่โอเคทุกคนเดี๋ยวไปเบิร์นกันนะทุกคนเนาะ a single crime can forgiven. โอเคทุกคนสลับเอ็มบีเอ็มนะทุกคนสลับเอ็มบีมเอ็มออร์ดัตเทียวอาเฮาจะเอาลงไปหลินในแรงนะั่นเองเดี๋ยวมาเบิ่งกันอันแรกนะทุกคนนะจะออกเป็นวงว่าทุกคนตอนนี้มันจะเพิ่มในการเคลื่อนไหวทุกคนเออ เพิ่อเพิมไวความเร็วในการเคลื่อนไหวเคลื่อนทีนี่แหละภาษาไทยเฮาภาษาลาวมันก็อาจจะซับซ้อนเนี่ยคาับวาปนกันและอันที่สองจะออกตัวนี้ทุ่คนตัวนี้มันก็นคืออ่านักขามื่ขมังนะทุกคนตัวนี้และก็ตัวที่สามมันจะออกเป็นตัวนี้ทุกคนขาไม่ยุดสชุดไมยู่ทุกคนโอเคเดี๋ยวเขาไปเบิงในเกมเลยทุกคนสลับเครื่องที่เขาจะออกทุกคนเบิ่งนรงกันทุกคนโอเคทุกคนสลับเครื่องนะทุกคนสลับเครื่องที่เขาจะออกเดี๋ยวมาเบิดนนงกันทุกคน <You S 2> อ่าเดี๋ยวจะ <not S 2> อะอเกเป็นเกือบนะครับเนาะอันแรกเาจะออกเป็นเกือบตัวนี้เลยทุกคนเนาะลองเท่าเทวดาตัวน,นี้มันจะอ่าสปีดไวสุดแหละอยู่ในหมวดมู่เกือบทุกคนและอันที่สองจะออกเป็นอ่าดาบเจ็ดมหาสมุรทุกคนโอเคอันที่สามมันจะออกเป็นทรงคามไหล่สินสุดและอันที่สี่จะออกเป็นปีศาคารามนะทุกคนเนาะและอันที่ห้าทุกคนเขาจะออกเป็น นักขาโจมตีหรือว่านักล่าโจมตีอ่านผิดทุกคนแล้วอันสุดท้ายจะออกเป็นโจมตีคือเก่าทุกคนสายโจมตีฮาจะออกเป็นอ่าตัวนี้ทุกคนจะลดคูดาวนะทุกคนเนาะขวานทรงครามทุกคนอ่าสังเกติงอยู่ในเครื่องอยู่ในนี่จะมีอยู่สามสินทุกคนที่ว่าลดคูดาวนะทุกคนเนาะตัวนี้ก็จะลดคูดาวอ่าแปดทุกคนโมเมนต์อเอ้ลดขูดาวซิปทุกคนและตัวนี้ก็ลดคูดาวซิปอกันี่ก็ซิปทุกคน โอเคทุกคนเนี่ยมาเบิงนั่นกันนะทุกคนเนาะเพราะว่าตอนนี้สแต็กเขายังโบทันใดเลยทุกคนสแต็กเขากับโบทันมีอ่าแต่ว่าเครื่องเขาจำแล้วนะทุกคนเดี๋ยวมาทุบลองเบิงว่ามันสีแห้งดาเมจมีหรือบ่อทุกคนเดี๋ยวมันลองมืนกันทุกคนก็คือเขาจะทุบมาเดียวบบแตกทุกคนจะบโแตกเลยมาเดียวถ้าว่าเขาบ่มีสแต็กสังเกตมันสแต็กเขาบมีจักอันเลยทุกคนตอนนี้ อ่าเดียวก่อนอื่นเฮากะบขอฟาร์มสแต็กกันก่อนนะแต่กคนเนาะรอติดตามเบึงตอนที่ว่าสแต็กเต็มแล้วฮะจะมาอ่าลองเทียงกันทุกคนเบื้องว่ามันแห้งหรโค้่แห้งทุกสำหรับสเต็กโอเคทุกคนตอนนี้สแต็กของเฮากะบสามลอยหกสิบนะทุกคน่าเดียวมาเบื้องน้ำการว่ามันจะแห้งหรือโ่แห้งทุกคนสลับเครื่องตัวน,นี้ทุกคนอ่ากินที่ออกไปนะทุกคนเนาะเครื่องตัวน,นี้ก็ออกเป็นอ่าซ้ายมัดเดียวหรือว่าทุบ แบบมัดเดียวเลยนะทุกคนอาเดียวเขามาถูกกันลองเบิงเนะทุกคนว่ามันสีแห้งหรือบาแห้งแต่ว่าสแต็กเข้ากินยังพวทันจำเนะทุกคนเนาะอ่าสแต็กจำก็กคืออ่าจะจำอยู่หาหเดออยูคนเดียวมาเบิงในกันทุกคนเนาะโอหชื่อว่ามันมันแห้งอยู่เฮ้ยโอ้โหมือลันทุกคนอ่าเดียวเอามาถูกลองเบิงนะทุกคนเนาะนี่ก็่ือว่าถูกมัดเดียวแล้วเลยทุกคนสำหรับเครื่องนี้นะเดี๋ยวเอามาตีคีปลองเบิงนะทุกคน <c oughs> เคนาเนะ ถือว่าแหงอยู่ทุกคนอ่าชาว่าสแต็คเขาจำนะทุกคนานอนเดี๋ยวขอฟาร์มกันต่อก่อนทุกคนเนาะถ่าสแต็คจำก่อนโอเคทุกคนตอนนี้กระจำเป็นทีมหอยแล้วนะทุกคนต้องสลับสแต็คของเฮาทุกคนถือว่าได้หาลอยเป็นทีมหอยแล้วทุกคนสลับสแต็คของเฮาทุกคนเดี๋ยวเฮามาหาทุบกันอีกคืนเก่าทุกคนว่ามันจะมัดเดียวหรือโบมัดเดียวทุกคนเดี๋ยวมาจัดกันเลยทุกคน มันกับมัดเดียวคือเก่านะเขาเนาะสังเกตบางสแต็กตอนที่ว่าเขาสามลอยกว่านั่นเองเขากับถูกกับมัดเดียวอยู่แล้วทุกคนเดียวมาตีขีบปลาแล้วก็ตีเตาตียั่างทุกคนเบิ่งเลยสำหรับเครื่องตัวนี้ทุกคนถือว่าบูมีเกาะเลยนะเขาเน้นแบบว่าเขาเก็บสแต็กไว้แล้วก็เน้นแบบเกิดก่อนนะทุกคนถ้าเกิดก่อนนะทูบมัดเดียวมัดเดียวคือเก่าแน่นอนทุกคนก็ถือว่าใฮ้อย่งดีทุกคน พออาดัดเดียวนี่มันกับบุคือแต่ก่อนทุกคนแต่ก่อนนี่อ่าถาวว่าห้าฟาร์มได้ประมาณสแต็กสองลอยแล้วก็ออกเป็นอาตัวนี้กับตัวนี้นะได้สองสิ้นตัวนี้ก็ถือว่าถูกแบบถาวว่าเป็นนงงังยิงนังเวนนะเขาก็ะทุบมาเดียวแล้วทุกคน <c oughs> อ่ากัจะประมาณนี่นะทุกคนน่า <c oughs> สลับ <c oughs> เบครื่องที่ว่าเขาออกเป็นนักสูหรือว่าออกเป็นสายโจมตีนั่นเองทุกคนอ่าเดียวไปบินใส่จิโรปอยู่ในทานลองเบิรงว่าเขาสิทุบแตกหรือบ่มาเบิรงกันนะเดี๋ยวพ่อ บเรือทุกคนเหยียบลอยเลยโอเคทุกคนเดียวไปลองเบิรงอ่าเครื่องที่ว่าเขาจะออกเป็นแทงไหนเองทุกคนเนาะตัว่าเน้นแทงเน้นเกาะทุกคนว่ามันจะแห้งหรือบแหงทุกคนเดียวไปรอติดตามมันเลยกับทุกคนโอเคนะทุกคนนาะเดียวมาเบิน้วกันทุกคนสลับเครื่องที่ว่าเขาจะออกเป็นซ้ายแทงเน้นแทงเดียวมาเบิรน้กันทุกคนนาะเคลี่ีเขาจะออกเป็นอันแรกนี่แหละคือเกาเลยนะทุกคนสลับเกือบ หรือว่าออกอ่ะออกแบบหมดใหม่เลยก็ได้ทุกคนออกแบบอ่าเน้นแทงเลยนะตามที่เขาจะมาซ้อนเี๋ทุกคนเบิรกละก็อย่าลืมเอาไปนําใส่เบิรงว่ามันเครื่องนี้มันแห้งหรือบ่แห้งทุกคนเดี๋ยวออกไปจัดทํากันโอเคเดี๋ยวรองเท้าเนาะทุกคนเนาะจะออกเป็นรองเท้าตัวนี้ทุกคนเนาะรองเท้านักลบนี่เองทุกคนออกเป็นเข็มขัดสายฝานะทุกคนอันแหลกของเขาและโจมตีนี่ะจะออกเป็นจอกเกาะตัวนี้ก็คืออ่าปีศาจคำรามนะทุกคนเนาะ หลังจากนั้นก็มาอ้อเป็นป้องกันทุกคนมาออตอตัวนี้ทุกคน,คนตัวน,นี้มันจะอ่าช่วยลดคูดาวในคนเ่าะตัวน,นี้และวก็ช่วยในการเคลื่อนทีทุกคนเคลื่อนไว้่นะออตอตัวนี้เลยและมาออตอตัวนี้ทุกคนตัวน,นี้ก็คือกะอ่าโศกยังวะบูหูในคนอานสลับภาษาไทยอ่านบคอยบันไดทุกคนเดียวอ้อตัวนี้เลยและการอันสุดท้ายทุกคนจะมาออกตัวน,นี้โอ้โหไดวาเซตมาว่า เอามาออกเอามันตานะตอะทุกคนนอนตัวนีก็เป็นกอขึ้นเีีนะเองทุกคนภาษาที่ห่อใส่กันอ่าแต่ว่าเจ้ามาออกแบบอันนี้ทุกคนตามสถานการณ์ที่ว่าทุกคนจะนําใส่อยู่ในเกมนั้นนะก็คือเดี๋ยวจะมาออกอธิบายเยอะกับเกาะทุกคน,กนถาว่าเป็นนักยิงหรือว่าแบบอันนี้จุ่ลงยังนะแบบเรื่องจุ่ลงส่วนแรกเขาจะออกเป็นอ่าตัวน,นี้นะทุกคนเนาะเรื่องจุ่ลงจะออกเป็นตัวน,นี้ตัวนี อ่าประมาณนี้นะเฮาสมารตเอากอตัวนี้ไปกั้นได้เดทุกคนเอาตามสถานการณ์นะเดทุกคนกอตัวนี้ทุกคนตัวนี้ก็คือสูตรกอใบมีดมันจะลดความเสี่ยงการขี้คอนเองทุกคนเนาะตัวนี้อ่าจะออกไปได้ทุกคนล่ะกาถาว่าเป็นสายเล่นหลีแบบเล่นหลีแบบมันยิ่งแบบแห้งนะเขาใส่แบบดาบเคี้ยวดาบย่างเลยทุกคนเนาะก่อออกกอตัวนี้ไปใส่ก็ได้เออทุกคนเอากอตัวนี้ไปใส่ล่ะกาตัวนี้ อ่าตอนนี้ก็คือกอบูราณนั่นเองทุกคนเนาะไปใส่กันที่ว่ากันดามเมดได้แน่จักหน่อยนะอ่าก็ถือว่าเครื่องเข้ากันจะประมาณนี้นะทุกคนเนาะประมาณที่ว่าเขาจะออกแบบเอาไปนําใส่อยู่ในแรงไงทุกคนเบิ่งอ่าเดี๋ยวมาลองเบิ่งกันทุกคนบ๊องแหงหรือว่แห้งนะ <are> ทุกคนเนาะอ่าที่เบิ่งคลิปนี้แล้วทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ่าก่อนจะไปเบิ่งอ่าดามเมดของเครื่องตอนนี้ทุกคนเนาะอย่าลืม กดเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮตุการณต่อไปแล้วพายอยากมาให้เหตุการณ์เนอะไรต่อไปกับสมาร์คอมเมนต์มาได้ในคลิปนี้เดี๋ยวจะมาออกให้ทุกคนเบิรงนเดวกันทุกคนสลับเครื่องโอเคทุกคนเดียวมาลองเบิรงกันเลยทุกคนอ่าเดี๋ยวมาเบิรงเลือดเท่าก่อนทุกคนว่าเลือดเท่าเท่าใดอ่าสลับเฮดพี่เลือดเท่านี้ก็จะาแปดพันการรอเจสิแปนนะทุกคนสลับเลือดเท่าอ่าแกจะประมาณนี้ทุกคนกับจ้าว่าน้ำใส่ได้อยู่ทุกคนโอเคเดี๋ยวมาถูกเตาเบิร์นกันทุกคน ก็ถือว่าแห้งอยู่แต่คนออน้องแห้งสำหรับแทงเท่านี้แหละเอาทุกคนเกินหนาะจะเห็นไปแล้วทุกคนสำหรับดาเมจทุกคนก็ถือว่าได้เรื่องอะไรทุกคนสำหรับเครื่องตอนนัวนี้ทุกคนเอาไปนําใส่ได้เลยมันใจว่าแต่ว่าเครื่องจำหรือว่าแรงจำมางหอดเด็เกียร์เนี่ยเครื่องตัวน,นี้ไปใส่เหนียวหูบอกเลยว่ามันจะเก,กินแล้วนะทุกคนมีพิกเกอร์ใส่ก่อน,นเหนียว แต่ชื่อว่าบทูปทูโบแตกมัดเดียวนะทุกคนนะแต่ว่าคันเดนซองมัดได้อยู่ทุกคนสลหรับเกลืองตัวนี้เดี๋ยวมาลองแบบอาจจะถูกแบบพิกเกอร์ใส่ <c oughs> มาเดี๋ยวเขามาลองถูกแบบพิกเกอร์ใส่เลยนะทุกคนนน

โอเคนะเขาต้องสลับเพื่องกับเจ้าพมานนี่ทุกคนะมาณที่เขาออกนี่แหละสลับเครื่องแทงเลยค่ะทรายนักสูงน่าจะเขาเนาะทุกคนแก่อย่าลืมเอาไปน้ำใส่เบิงเอาไปลงลีนเบิงว่ามันใส่ได้หรือบบหรือบบแห้งนะได้กะสามารถคอมเมนต์มาออกเขอพีเห็นกันได้น่าจะเขาเนาะแต่ว่าก็กันเวทตัวนี้เนี่ยถ้าว่านักเวทบบแห้งเขาก็ออกเป็นตัวใหม่ก็ได้ทุกคนออกเป็นตัวนี้ก็ได้ทุกคนตัวนี้จะเป็นตัดเลือดนะทุกคนเนาะ ถวาว่า,ายก็ขังตัวเรือทั้ขขง,ทงแห่งเซนวาอาลูบีบออาเขาไปยืนกับลูบีหรือว่าเป็นอัลฟาอย่างต่างๆเนี่ยเขาแกออกตัวน,นี้ไปแกดได้อ่าตัวน,นี้บอกเลยว่าในเรื่องแน่นอนทุกคเป็นสำหรับเรือทุกคน โอเคทุกคนพายที่มาคลิปนี้นะทุกคนนั่นแกจะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องที่ทูปเพื่อเป็นกำลังใจที่จะพาไปทุกคนสหรับคลิปนี้กับสีจ้าลเพันธุ์นี้นะทุกคนเนาะอ่าสรับเครื่องที่ว่าทุกคนขอมากกจะประมาณนี้ทุกคนกับขอบใจที่คอมเมนต์กันเข้ามาทุกคนอ่าขอบใจทุกคำถามที่ว่าถามกันเข้ามาและก็จนได้มาเห็ดคลิปให้ทุกคนได้เบุญต้องกันทุกคนเนาะสหรับเครื่องกับจะประมาณนี้ทุกคนโอเคทุกคนบายบายทุกคนอ่าเดี๋ยวมาทูปทุกคนเบิ้งใหม่อีกคน Three, double kill, triple kill. Please fulfill my time to die. <laughs> I'm not.